สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะ ฟิล์มกับฟิวก็อยู่ในฮาร์เบอร์แลนด์นะคะ ที่พัทยา แล้วก็โซนนี้นะคะ จะเป็นโซนใหม่ค่ะ คือโซนอะไรคะ
Deep ครับ
Deep Deep เลยค่ะ
Climbing Gym
ค่ะ ก็คือจะเป็นโซนเปิดใหม่ เปิดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ ฟิล์มกับฟิวก็จะให้พี่เขาสาธิตวิธีการปีนกันเลย นี่ผานะคะ เป็นหน้าผา
ปีนเล
ปีนเลย
ย
อ่าโอเค
ค่ะ
เราปีนเป็นนะ
เดี๋ยวจะ บอกก่อนเนาะโซน จะบอกเป็นโซนๆไปใช่ไหมครับครับผมโอเคโซนนี้นะครับจะเป็นโซน
จีวรไหม
bouldering จะไปปีนไม่ใช้อุปกรณ์ อ่าจะมีเบาะรองเอ่อหนา สี่สิบเซนติเมตรนะครับผม <coughs> เอาไว้ฝึกแล้วก็เราจะมี auto belay ทั้งหมดเจ็ดตัว อ่าตรง
ตัวไปเลย
ผานี้จะมี auto belay auto belay ทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับแล้วก็จะมี ให้ปีน lead แล้วก็ปีน top rope ได้ โอเค
สุดยอดมาก เดี๋ยวฟิล์มจะปีนให้ดู
หนูก็จะปีนหนูปีนเป็น
ในการเล่นแต่ละครั้งก็ต้องมี staff ดูแลอย่างใกล้ชิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมจะต้องมีถ้าสมมติ beginner สำหรับ beginner จะต้องมี staff คอยดูแลใกล้ชิดแล้วก็จะต้องเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ การจับตัว pocket จะมีการจับแบบไหนวิธีการจับยังไงอย่างเงี้ยครับแล้วก็การผูกเชือกการ belay จะต้องมีการ test test belay จะมีการ test belay ก่อนว่าคุณสามารถ belay เอ่อ top rope ได้หรือว่า belay lead ได้ปีน lead ได้หรือยัง
ถ้าไม่รู้นี่เล่นไม่ได้นะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีการ safety ทุกอย่างเลยนะ แล้วก็หน้าผาตรงนี้จะสูง สิบเอ็ดถึงสิบสอง เมตรเลยค่ะ แล้วก็เป็นโซนเปิดใหม่ของฮาร์เบอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยวพี่อาร์มนะคะจะเล่นให้พวกเราดู ที่ ขนาดตอนลงพี่เขาก็ต้องแบบว่ามีภาษาพูดในการลงนะ สุดยอดมากเลย
ขอบคุณที่แบบไปไปไป
ขอบคุณ ขอบคุณพี่อาร์มมากเลยนะคะ ที่มีแบบว่ามีการโชว์วิธีการปีนผาให้พวกเราดูนะ ก็ถือว่า เก่งมาก ปีนถึงนู่นเลย จีวรบอกจีวรอยากปีนเหมือนกันเมื่อกี้ตอนพี่เขาปีนจะเอามั่งนะคะ ดูสิ เฮ้ย พี่อาร์มนะคะเขาก็จะเป็น staff อยู่ที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนพี่เขาอยู่จำเห็นไหมเสื้อจำแต่ว่าเดี๋ยวพี่เขามาลองเล่นที่นี่แล้วก็จะเป็น staff ที่นี่นะคะ